มาสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Zephys ป่านะเขากดด้วงมาไง ด้วงมี skill ulti โดดทุบหัว ผมก็ทุบมั่ง ทุบมาทุบกลับครับ Zephys มาแก้ด้วงครับ แก้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เขาทุบมาแล้วก็ทุบส่วนเขาเลย เพราะเราอึดกว่าอยู่แล้ว ยินดีต้อนรับสู่ GAME ARAI ยินดีต้อนรับสู่ GAME ARAI ครับ อ่าเดี๋ยวเราฟาร์มหน่อยกันฟาร์มฟ้านะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฟอร์เรนมีแข่งด้วย เขาอัพอันไหนก่อนนะ ไม่รู้อะ
ข้าไม่มีหัวใจ
อัพอันไหน
ข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว
อันนี้เหรอ ไม่เห็นแนะนำเลย
ลองคันหอกของข้าไหม เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
เฮ้ยโถ่
First blood.
เออ
สวย
เฮ้ยสวย
ดีกว่าเอเวอร์ไนท์เยอะเลย
An enemy has been
สุดยอด
เลือดเอ้าสุดว่ะ
defeated.
ทางนี้ไม่ยากเอ้ยไม่ยากแล้วอันนี้เกมเนี้ยสบายแล้วผมอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
รอได้ปะ ชึบ <laughs> ไม่โดน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออไล่ไปไล่ไป
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ไปซะ เดี๋ยวจะสอนให้รู้
รีบฟาร์ม
ว่าความโหดร้ายมันเป็นยังไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เจ้านี่
ฝากดู buff แดงศัตรูที
กว่าเอเวอร์ไนท์เยอะเลย
ดักเล่นฟอร์เรนเดี๋ยวมั้ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สั่งข้างั้นเหรอ Beautiful beat.
เฮ้ย เออ หลุดเลือดที่เออ
Enemy has been defeated.
ไม่ได้ฆ่าเลยโดนล้านหมดเลย
Ultimate.
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
รองเท้าสักข้าง
ระวัง Dark Slayer ให้
ดินสะเทือน
โอ้เซ็งอ่ะไม่ได้ฆ่าเลยอีกกี้ล้านหมดเลยอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อ
พอกับเอเวอร์ไนท์เลย
เฮ้ยสวยว่ะโคตรโหดเลยเฮ้ยได้เฉย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีโจมตี
จะเป็นจุดจบของเจ้า
อิทเน็ต
สิ่งที่ข้า
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
ได้
ไม่มีอันติเก้าวิมีอันติ โอ้ฟิกไปแล้ว
หลีกไปซะ
นี่ขอสิบสองนาทีครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลอง ของข้าไหม
อ้าวเฟี้ยวว่ะโหทีมผมโคตรโหดเลย ไงลูก
Slayer has been defeated.
ขอแล้วกันเองกลับบ้านไปแล้ว
สั่งข้า
Shut down.
โดนชัดดาวไปแล้วดวงชัดดาวไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
เน็ตอยู่อ่ะ
เจ้านี่ดีกว่าเอเวอร์ไนท์เยอะ
ครับว่าไงลูก ปาอัดคลิปอยู่ครับ เรียนน้ำหน้าโดดมากเลย
เจ้าจะยอมทำอะไรบ้าง
โจมตี
เฮ้ยแกงบนว่ะ
เป็นจริง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โจมตี
super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Double kill.
ต่อเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Onslaught.
เออ
สะเทือน
You have defeated an enemy.
ขอสักคิว ดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สิ่งที่ข้าทำมันเลี่ยงไม่ได้
เอ้า ไม่ได้เลยมันคีบผม สี่นาทีแล้วอ่า
Your team has destroyed a tower.
หลีกไปซะ เดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่าความโหดร้ายมันเป็นยังไง
Shut down.
ส่วนนะครับส่วนนะครับส่วนนะครับระวังโดนส่วนนะครับ เทล
An ally has been defeated.
สั่งข้างั้นเหรอ ระวังคำพูดหน่อย นี่จะเป็นจุดจบ
เฮ้ยอย่าดิอย่าดิโอ้ย อุ้ยดอกโดนอีก
โจมตี
You have been
ผ่าแล้ว
ลิลิตนะ
defeated.
อ่อนจัดว่าผมอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้ยต้นตก โอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
โอ้ยด้วงมาว่ะ
Your tower has been destroyed.
ด้วงคาสามแล้ววะ
An ally has been defeated.
โอ้เงินเยอะกว่าผมอีกอะ
An
เลน Dark
ขนาดมัน ตายเยอะนะ
ally has been defeated.
เธออยู่หรอกนะ
ไปฟาร์มต่อเดียวว่ะ
กำลังไป เทวดัส
หิวมากเลยเทลเนี่ย
เลือดเหลือน้อยแล้ว
หลีกไปซะ
รอก่อนกำลังไป
ที่ข้าไม่มีหัวใจ เพราะข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
โคนอีก เอาดาร์กด้วย
ช่วยดู อิกกี้
สิ่งที่ข้าทำเรื่องร้าย
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
มองคันหอกของข้าไหม มันน่า
สวย
ขยง
ฝากดูแลป้อมด้วย
พอกับเอเวอร์ไนท์เลย
อุ้ยเทลโผล่มาพอดีเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กว่าเอเวอร์ไนท์เยอะเลย แผ่นดินสะเทือน
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ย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 โดนสตัน
ถอย
Tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เทลซอยใหญ่เลยนะป้อมอ่ะ
เดี๋ยวจะสอนให้รู้ว่าความโหดร้าย
หมั่นเทลจริงว่ะอยากโดด เทลสักทีเอ้า
Your tower has been destroyed.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอ้ยฟิกฟิกโยกฟิกโยก ฟิกอึดน้อง
You have defeated an enemy.
เล่นเลือดผมไปเยอะอยู่นะ เลือดทีนึง
Your team has destroyed a tower.
เอ้าผิดผิด
รอก่อนกำลังไป
โอ้ชิบหายแล้วโอ้โหเอ้ย ลากไม่อยู่หลุด
ถูกส่งออกไปแล้ว
แคนเซิลไม่ได้อะ
Shut down. You have been defeated.
โอ้โห จะ cancel ulti นะเมื่อกี้
รวมตัวซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
มีคนตบหมดเลยว่ะรู้ได้ไงว่าจิตสัมผัสเหรอ โอ้ย ได้ไหมสักตัวลิเลียโอ้โห
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โหเพื่อนพอเดียว
ใจในโลกที่ไม่มีเธออยู่หรอกนะ แผ่นดินสะเทือน
อืม เทลไม่กลับบ้านวะ
สัญญาณเน็ตปกติ
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
โจมตี
Dark Slayer has been defeated. You have defeated an enemy.
ระวัง Abyssal Dragon ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนพามาอีกถอยดิครับ
โจมตี Abyssal Dragon
Enemy ultimate.
ที่ข้าไม่มีหัวใจ
น่าทุบมากเลยตัวนี้
เพราะข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
หายแล้วล่ะกลับสิครับ โหแรงเกิน
Enemy triple kill. Your tower has been destroyed.
หลังๆโดนว่ะ
Enemy quad kill. Shut down.
เกือบเมกาคิวอะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
An enemy has been defeated.
ข้าไม่สนใจในโลกที่ไม่มีเธออยู่หรอกนะ
An enemy has been defeated.
โจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี ระวัง Abyssal Dragon ให้ที เคลียร์ creep เลนมังกรที เคลียร์ creep เลน Dark ที
เจ้าจะยอมทำอะไร จะเป็นจุดจบของเจ้า
เดี๋ยวเทลเดียวว่ะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
Ultimate.
ไม่ได้ assist ด้วยเพื่อนรีบฆ่าไปหน่อย บงบับไม่มีเลยว่ะ
สั่งข้างั้นเหรอ ระวังคำพูดหน่อย เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว เดี๋ยวจะสอนให้ว่าความ
You Have defeated an enemy.
ขอโทษด้วย
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated. Onslaught.
หลีกไป
โจมตี
โอ้ย
ของ
ในป้อมเลยเออ
Shut down.
สวยสวย โอ้ยเฟี้ยวมากเลยอะ
Ace.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เรากำลังถูกโจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย ต้องการกำลังเสริม
ทำเลนก่อนครับ
Your team has destroyed a tower.
ดีมาก
ขยะแขยงพอๆกับเอเวอร์ไนท์เลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เจ้านี่ดีกว่าเอเวอร์ไนท์เยอะเลย แผ่นดินสะเทือน
An enemy has been defeated.
สวย รอดวงโดดอ่ะ เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
An ally has been defeated.
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ที่ข้าไม่มีหัวใจ ข้าให้มันกับคนอื่นไปแล้ว
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
An ally has been defeated.
ป้องกัน เซฟิส
จะเป็นจุดจบของเจ้า
ถอย
สู้ฟอร์เรนไม่ได้อะ เกมตึงอยู่นะ
ไปซะ
ช่วยดู สิบ
แต่ซิปโคตรเฟี้ยวช่วยชีวิตผมไว้อะ
สั่งข้างั้นเหรอ ระวังคำพูดหน่อย
บอกแค่นี้ก่อน โดนดักพวกโดนเล่นแล้ว
Shut down.
โอ้โหเอ้ย
ทำอะไรบ้าง ที่ความปรารถนา
ถอย
เทียริตาย ชิบหายแล้ว
เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว เดี๋ยวจะสอนให้นี่จะเป็นจุดจบของเจ้า
ดักไม่มีใครสักคน
โจมตี พลิกเน็ต ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตัวอะไรวะ
An enemy has been defeated.
หายแล้ว ทำไหมเนี่ย
จะเป็นจุดจบของเจ้า
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
โอ้โห
Has been defeated.
ถอยก่อนเอ้าไม่ต่อดอ่ะโอ้แต่คิงแนกโดดผมแรงมากเลยอะ
ต้องการกำลังเสริมถอย
An enemy has been defeated.
เออ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
ทำอะไรบ้าง
ระวัง Dark Slayer ให้
โอ้โหเอ้ย
Shut down.
ตายเลย
ถอย
Shut down.
ถอยก่อน
damage ขาดนิดเดียวเองทีมงานเราน่าไปเอา dark นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ถอย
damage ขาดนิดเดียวถ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
คนเดียวเหรอ
รอก่อนกำลังไป
เออคนเดียวเหรอไม่ไหวนะเพื่อนไม่มีใครโซนเลยนะ
รอก่อนกำลังไปถอย
อืมเออแทงให้เขาหน่อยโอเค
ไม่อยากจะเชื่อโจมตี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขอฟ้าก่อน ได้ไหม
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่รวมตัว
ก่อเกิดก็ยังไม่มีเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คิดได้เขาหลังวะ
สั่งข้างั้นเหรอ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยไม่ตาย
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Ultimate. Shut down. An enemy has been defeated.
ตายว่ะโอเคครับชนะครับเก่งก็ตึงอยู่นะ
Victory!
โอ้แต่ซิปเล่นดีอ่ะช่วยผมไปช็อตนึงอ่ะแจ๋วมากเลยอ่ะงั้นตายแล้ว ช็อตโดดเขาไปในป้อมอ่ะ โอเค แต่ก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อ่ะ skill ยังรวนๆอยู่
Just
ยังไม่ค่อยเฟียวเท่าไหร่เกมนี้ อ่าแต่ชนะมาได้ครับ อ่อนสุดเลย ไอ้สิบจุดสามไม่อ่อนไว้ที่สี่ไหม เออดีอยู่สิบ <laughs> สิบเขาโลมไหม เงินเท่าไหร่วะเนี่ย เงินน้อยหน่อย ดูด้วยเงินแสนสองหมื่นสอง เงินหมื่นหนึ่งเอง ก่อเกิดผมยังไม่มีเลย โอเคครับไอเทมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเจอกัน คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ